สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง VoiceTV ตอนแรกผมนึกว่าทุกอย่างจบลงแล้วนะครับ นึกว่าเป็นข่าวดีแล้วหลังจากที่ศาลปกครองกลางนั้นได้ยกคำร้องคำสั่งระงับ เจ็ดสิบหก กิจการในพื้นที่อุตสาหกรรมมาบตาพุดและก็บริเวณใกล้เคียง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้เริ่มทยอยออกใบอนุญาตให้กับ กิจการต่างๆนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนมาถึงสัปดาห์นี้แล้วก็ จนถึงสัปดาห์หน้านะครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับก็เป็นข่าวดีเพราะว่า กนอ.เขาก็ได้แบ่งกิจการไว้สามกลุ่มชัดเจนอยู่แล้วนะครับกลุ่มสีขาวที่ไม่เข้าข่ายกิจการรุนแรงเลยมีประมาณสี่สิบกว่ากิจการด้วยกัน ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยได้ค่อยๆทยอยได้รับใบอนุญาตตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเราจนถึงสัปดาห์นี้ก็เกือบที่จะครบแล้ว กลุ่มสีเทาเนี่ยก็คือยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสารก่อมะเร็งหรือ carcinogens ซึ่งตอนนี้ก็มีการตรวจสอบกันอยู่ว่าตกลงแล้วจะสามารถได้รับใบอนุญาตจากกนอ.ได้หรือไม่ เสร็จแล้วก็มีกลุ่มที่สามนะครับที่เป็นกิจการที่เข้าข่ายประเภทกิจการรุนแรงซึ่งกลุ่มนี้ก็ยังคงถูก คำสั่งระงับ ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูในภาพรวมเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มชัดเจนแล้วก็ทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็เดินหน้าในการค่อยๆออกใบอนุญาตให้กับ กิจการที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ที่มีผลกระทบขั้นร้ายแรงต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันทาง กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเขาก็ ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้ด้วยในการบังคับใช้กฎหมาย ตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปอย่าง ราบรื่นดีนะครับจนมาถึงจุดยืนของฝ่ายกลุ่ม เอ็น จี โอ มาบตาพุดที่ ไม่ต้องการที่จะให้ โครงการใดๆนั้นเดินหน้าเลยนะครับไม่เคารพ คำวินิจฉัยของศาลปกครองคืออย่างน้อยไม่อาจจะบอกว่าเคารพแต่ว่าไม่ได้เคารพ ตามเนื้อหาที่ศาลปกครองได้วินิจฉัยมาคือศาลปกครองวินิจฉัยให้ไฟเขียวสำหรับโครงการต่างๆเหล่านี้ให้เดินหน้าไปได้รัฐบาลเขาก็เดินหน้าในการให้ใบอนุญาต นี่เป็นไปตาม เป็นไปตามทั้งฝ่าย ฝ่ายตุลาการนะฮะแล้วก็ฝ่ายบริหาร ซึ่งทางเดียวนะที่จะให้โครงการต่างๆเหล่านี้ไม่เดินหน้าต่อไปได้ก็คือใช้มวลชนที่มีอยู่ภายใต้การปลุกปั่นของกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่เคลื่อนไหวด้วยกันมาตั้งแต่แรกเนี่ย ไปปิดไม่ให้โรงงานพวกนี้สามารถเดินหน้าได้ นี่เป็น mob rule ฮะนี่คือการเมืองหมู่ นี่คือการเมืองหมู่แบบที่ได้เคยเป็นมาในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา แต่ว่าเป็นการเมืองหมู่แบบที่อ้างสิ่งแวดล้อม อ้างสุขภาพ อ้างประชาชน ทั้งๆที่กลุ่ม เอ็น จี โอ ต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นเพียงตัวแทนประชาชนบางกลุ่ม ไม่ใช่ตัวแทนประชาชนทั้งหมดในพื้นที่มาบตาพุดด้วยซ้ำไป สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคือว่าถ้าคุณย้อนกลับไปฟังการให้สัมภาษณ์ของกลุ่ม เอ็น จี โอ ต่างๆ เหล่านี้ที่เคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้โครงการต่างๆ เดินหน้าในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเลยเนี่ยเขาก็พูดไว้ในช่วงนั้นว่าจะเคารพคำพิพากษาของศาล ถึงเวลาศาลปกครองให้ไฟเขียวอ่ะแล้วทำไมตอนนี้คุณไม่เคารพทำไมตอนนี้คุณเตรียมจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อีกทำไมตอนนี้คุณเตรียมที่จะเคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้โครงการต่างๆ เหล่านี้เขาเดินหน้าทำไมตอนนี้คุณไม่ยอมรับข้อยุติจากทางรัฐบาลที่ให้กิจการทั้งหมดแค่ สิบเอ็ด ประเภท ไม่ใช่ สิบแปด ประเภท เป็นกิจการที่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและก็สุขภาพอย่างร้ายแรง คือไปไปมาๆเนี่ยภาพออกมาเหมือนกับว่ากลุ่ม เอ็น จี โอ มาบตาพุดที่เคลื่อนไหวตั้งแต่แรกเนี่ยจะไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลปกครอง และก็จะไม่ยอมรับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ ตราบใดที่เป็นการตัดสินใจหรือเป็นคำวินิจฉัยที่ไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่ม เอ็น จี โอ ตั้งแต่แรก คือพูดง่ายๆจุดประสงค์ตั้งแต่แรกคือไม่ต้องการให้โครงการต่างๆ เหล่านี้นั้นเดินหน้าเลยนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ตุลาการภิวัตน์จริงๆในช่วงหลายหลายปีที่ผ่านมา ผมก็มองว่าเข้าข้างฝ่ายสิ่งแวดล้อมฝ่าย เอ็น จี โอ ฝ่ายที่เรียกว่าเป็นฝ่ายประชาชนแต่ไม่ใช่ประชาชนจริงๆนะฮะเข้าข้างมามากเพียงพอแล้วในช่วงหลายหลายปีที่ผ่านมา พอมาถึงคำวินิจฉัยที่ผมมองว่าออกมาได้อย่างเป็นกลางนะครับและน่าเคารพมาก ถึงเวลาตอนนี้กลุ่มมวลชน เอ็น จี โอ ดันไม่ยอมเคารพคำวินิจฉัยของศาล ถ้าเกิดตุลาการภิวัตน์แบบที่เป็นอยู่ยังไม่สามารถยังไม่สามารถทำให้กลุ่ม เอ็น จี โอ ที่เคลื่อนไหวต่อต้านนิคมอุตสาหกรรมในมาบตาพุดสามารถยอมรับได้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นด้วยกฎเกณฑ์อะไร ก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม กลับมาใช้กฎหมู่ เหมือนกับในช่วงที่เมื่อก่อนนี้ไม่มีศาลปกครอง ก็ใช้กฎหมู่ในการเคลื่อนไหวไม่ให้โครงการใหญ่ๆนั้นเดินหน้านะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยที่แย่ที่สุดก็จะทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศชาตินั้นช้าลงไปกว่าเดิม มันไม่ใช่ช่วยสิ่งแวดล้อมสุขภาพคนในพื้นที่นั้นดีขึ้น แต่กลับที่จะทำให้อัตราการจ้างงานนะครับใน Eastern Seaboard ทั้งหมดเนี่ยค่อยๆ เพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่ช้าลงไปกว่าเดิม นั่นคือปัญหาที่จะตามมา การเติบโตเศรษฐกิจไทยความไม่แน่นอนสำหรับนักลงทุนมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับนี่เป็นปัญหาที่จะตามมา เพราะฉะนั้นหวังว่าในที่สุดแล้วกลุ่ม เอ็น จี โอ ที่เคลื่อนไหวต่อต้านนิคมอุตสาหกรรมในมาบตาพุดนั้น จะยอมรับคำวินิจฉัยของศาลปกครองสักที นะแล้วก็หวังว่าคณะกรรมการสี่ฝ่ายนะครับ ในที่สุดแล้วก็ต้องยอมรับคำตัดสินของ นายกรัฐมนตรีเรื่อง สิบเอ็ด ไม่ใช่ สิบแปด ทั้งหมดนี้เนี่ยถ้ายอมรับกันได้ ถึงเวลาเศรษฐกิจประเทศชาติก็เดินหน้าต่อไปได้ถ้าใช้กฎหมู่เหนือกฎหมายต่อไปในที่สุดแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างอื่นตามมา พักเรื่องเศรษฐกิจไว้แค่นั้นนะครับถึงเวลาของช่วง Daily Cover กลุ่มนิติราษฎร์ผมเข้าใจว่าตั้งชื่อคล้ายๆกับ คณะราษฎรหรือคณะราษฎรนะครับ ก็เป็นกลุ่ม นักนิติศาสตร์หรือเป็นกลุ่มอาจารย์ทางกฎหมายที่ได้รวมตัวกัน เพื่อสานต่อ ภารกิจ ของดร.ปรีดีพนมยงค์หรือเปล่าผมผมกำลังคิดมาเพราะว่าไหนๆก็อาจารย์ส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้ก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยที่ดร.ปรีดีพนมยงค์นั้นได้ก่อตั้งไว้ แล้วในช่วงหลังปรากฏว่าคุณมีอธิการบดีที่ไปช่วย ให้คำปรึกษาต่อคณะรัฐประหารในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการ เสร็จแล้วก็มีอาจารย์กลุ่มเล็กๆนะกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้เนี่ยประประกอบอาชีพสอนวิชากฎหมายเนี่ย เขารวมตัวกันเขาตัดสินใจที่จะรวมตัวกันรวมตัวกันขึ้นในนามนิติราษฎร์นิติศาสตร์เพื่อราษฎร ด้วยหวังว่าจะเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการสถาปนาอุดมการณ์กฎหมายการเมืองนิติรัฐประชาธิปไตยเพื่อให้อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย และให้มนุษย์ทั้งปวงเกิดมามีอิสระและเสมอภาคกันในศักดิ์ศรีและสิทธิ ที่เท่าเทียมกัน นะนี่เป็นคอนเซปต์ที่ ทีมของดร.วรเจตน์ภาคีรัตน์และอาจารย์อื่นๆหลายท่านนะครับซึ่ง รวมไปถึงอาจารย์จันทจิราเอี่ยมมยุราอาจารย์ฐาปนันท์นิพิธกุลอาจารย์ธีระ สุธีวรางกูลอาจารย์ประสิทธิ์ปิวาวัฒนาพานิชอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลอาจารย์ปิยบุตรนี่จะมาที่ VoiceTV ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ อาจารย์สาวิตรีสุขศรีนะครับแล้วก็อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์เนี่ยเหมือนเป็นตัวนำเนี่ย เหมือนเป็นคนนำเนี่ยได้ ได้พยายามที่จะเริ่มถ่ายทอดออกมาเป็นเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ผ่านบทความบ้างผ่านการให้สัมภาษณ์บ้างผ่านงานเสวนาบ้างผ่านการออกสื่อบ้าง ผ่านการสอนบ้างนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่รวมตัวกัน ผมดูจากชื่อเนี่ย เหมือนกับรวมตัวเพื่อ สร้างความชอบธรรมทางกฎหมายให้กับการเคลื่อนไหวเพื่อปฏิรูปประเทศ เพื่อพัฒนา โครงสร้างกฎหมายหรือที่ผมเรียกกันมาหลายครั้งในรายการนี้สถาปัตยกรรมทางการเมือง เพื่อทำให้ประชาธิปไตยของไทยนั้นเที่ยงเป็นแค่ครึ่งใบ ไปถึงสถานะที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตยเต็มใบปัจจุบันอาจจะเป็นครึ่งใบหรือค่อนใบแต่แน่นอนมันยังไม่เต็มใบ เพราะฉะนั้นผมดูแล้วภาพรวมก็คือว่าเหมือนกับสานต่อภารกิจ ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ของคณะราษฎร ภารกิจที่พยายามที่จะทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปแบบ ตามกลไกประชาธิปไตยแบบที่ประเทศอื่นเขาเป็น ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาเป็น นะครับก็ก่อตั้งขึ้นมานิติราษฎร์ นิติศาสตร์เพื่อราษฎรเว็บไซต์คนไหนยังไม่ได้เข้าไปนะครับผมแนะนำต้องเข้าไปอ่าน คนไหนที่บอกว่าเฮ้ย ทำไมเสื้อแดงเคลื่อนไหวทำไมเพื่อไทยเขาเสนอ เนื้อหาในมุมแบบที่ ออกมาการเมืองเหลือเกินเต็มๆเนี่ยบางคนนั้นเรียกร้องเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาวิชาการ นะ เห็นด้วยบ้างกับการเคลื่อนไหวของเสื้อแดงหรือเพื่อไทยในบางครั้งแต่ไม่ใช่มาในมุมของการเมืองมาในมุมของวิชาการที่เข้าใจว่าทำไมมวลชน เขาไม่พอใจกับการยึดอำนาจในปี สี่เก้า ทำไมมวลชนเขาไม่พอใจกับตุลาการภิวัตน์ถอยหลังแบบที่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ สี่เก้า มาจนถึงปัจจุบัน ทำไมประชาชนเขาไม่พอใจกับบทบาทของกองทัพ ในการเข้ามาแทรกแซงการเมือง ทำไมมันมีปัญหาในเชิงกลไกที่ทำให้ประเทศชาติไม่เป็นประชาธิปไตยเว็บไซต์ที่ต้องเข้าไปอ่าน คือ enlightened hyphen jurist dot com นะ E N L I G H T E N T นะ E N L I G H T E N E D ขีดแล้วก็ jurist J U R I S T S dot com นะแปลว่านักนิติศาสตร์ที่ เข้าใจหรือตระหนักถึงปัญหาหรือตรัสรู้นะครับเข้าใจถึงปัญหาแล้ว เนื้อหาใน บทความต่างๆนี้ต้องอ่านทั้งนั้นนะครับผมประทับใจมากกับแนวคิดของดรวรเจตน์ภาคีรัตน์ ที่ได้เสนอออกมาเกี่ยวกับหน้าที่ ขององค์กรต่างๆภายใต้รัฐธรรมนูญหน้าที่ของสถาบันต่างๆภายใต้รัฐธรรมนูญที่จะต้องปฏิเสธรัฐประหาร หน้าที่ก็คือหมายความว่าไม่มีสิทธิ์ด้วยซ้ำไปในการรับรองการยกเลิกรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่ามีคณะรัฐประหารเพิ่งฉีกรัฐธรรมนูญไป เป็นหน้าที่ของทุกสถาบัน และทุกองค์กรที่จะต้องปฏิเสธอำนาจ ของกองทัพที่ดันไปฉีกรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าฉีกไปแล้ว นะครับนี่เป็น concept ใหม่ที่อาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึง นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยอาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึงว่าการรับรองรัฐประหารที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะสามารถถูกระบุได้ว่าเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น concept นี้จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งผมเคยพูดหลายครั้งแล้วในรายการนี้ว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งใหญ่ หกมาตราแก้ไปเลย แต่ในอนาคตอีกสี่ปีห้าปีต้องแก้มากกว่านั้นแก้แล้วฝังไปในรัฐธรรมนูญเลยเขียนเข้าไปเลยว่าทุกสถาบันภายใต้รัฐธรรมนูญนี้มีหน้าที่มีหน้าที่ในการปฏิเสธรัฐประหารมีหน้าที่ในการปกป้องรัฐธรรมนูญถ้าเขียนเข้าไปแล้วถึงเวลาพอฉีกรัฐธรรมนูญนั้น ไม่มีใครมีสิทธิ์ยอมรับการฉีกรัฐธรรมนูญ นะครับนี่คือเนื้อหาที่เป็นใจความของ คณะนิติราษฎรเนี่ยนะฮะนิติราษฎร์ก็ลองเข้าไปอ่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเนื้อหาที่อาจารย์วรเจตน์พูดถึงในอนาคตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจับใจความของจุดประสงค์นะฮะในการจัดรายการนี้ในการ สร้างกลไกขึ้นมาเพื่อพัฒนาประเทศประเทศชาติให้เป็น complete democracy พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีประเด็นอื่นๆอีกมากมายสักครู่ครับ
ในในในมุมมองของนักวิชาการ
ครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่เป็นประชาธิปไตย การที่จะเอารัฐบาลลง
คนที่ยังมีความคิดชาตินิยมฝังหัว ไฟต่ำ
สังคมไทยเรายังจะเสียค่าโง่ต่อไป หรือว่าเราถือว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วจาก ที ที สองร้อย
ยังยืนยันที่จะให้คุณทักษิณจะต้องถูกลงโทษตามกระบวนการกฎหมายอยู่ไหมครับคนเสื้อแดง
พันธมิตรคงยังไม่เปลี่ยนแปลงหลักการในการต่อสู้
จริงๆแล้วตอนนี้มีผู้ประกอบการเคเบิลทีวีในประเทศไทยทั้งหมด กี่ราย การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
สังคมไทย
คือความพยายามพูดถึงเรื่องราวของภาษี